ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับตั้มพลอยขวัญนะครับ เป็นอะไรไปไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ตั้มนำรถ Honda Civic เอฟ บี นะครับ หนึ่งจุดแปด i-VTEC ปี สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม นะครับวันนี้ตั้มใส่สีฟ้า ใช่ไหมสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ราคาป้ายแดงขายอยู่ เก้าแสนเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าพลอยขวัญขายเท่าไหร่นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูราคาการแคมเปญกันตามตั้มไปดูโครงสร้างรถกันก่อนนะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่สนใจรถสามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เพจ Facebook ชื่อว่ารถบ้านพลอยขวัญ และผมยังมีรถเข้าใหม่ให้เลือกชมได้ทุกวันสำหรับใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรมาได้เลยที่รถบ้านพลอยขวัญ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 หรือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ หรือแอดไลน์เข้ามาได้ที่แอดรถบ้านพลอยขวัญ และ ตั้มพลอยขวัญเรามีทีมงานมืออาชีพ คอยตอบให้คำถาม และฝากช่อง YouTube ของเราด้วยรถบ้านพลอยขวัญหรือช่องตั้มพลอยขวัญ ทุกช่องทาง มา อ่าความเอกลักษณ์นะครับของ Honda Civic ก็อย่างที่บอกครับเห็นไหม ตา Honda ก็จะต้องอยู่ตรงกลางทุกคันนะครับผมนะความเอกลักษณ์อยู่นะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างตามมานะครับ ตัวนี้เป็น เอฟ บี นะครับผมมา ต้องบอกก่อนรถเนี่ยเพิ่งเข้าเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะรถเพิ่งเข้าเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับ รถเนี่ยตั้มยังไม่ได้เก็บสีเป็นสีเดิมทั้งคันอยู่นะครับยังไม่ได้ทำอะไร มาปุ๊บร้อนๆนะร้อนจริงนะ นะ ดูตามตั้มมานะครับฮะนะติ๊กเกอร์เห็นไหมฮะ ยังอยู่ติ๊กเกอร์รอยยังอยู่เลยเห็นไหม นะรอยตรงนี้ยังอยู่เลยเห็นไหมแผ่นกันความร้อนยังอยู่แต่ที่สำคัญตั้มบอกว่าเป็นสีเดิมจริงๆนะดูฮะน็อตไม่มีขยับเลย เห็นไหมฮะน็อตไม่มีขยับเลย แกมขวามาเลยครับเนี่ยเห็นไหมไล่มานะจนถึงคานนะที่รอยเชื่อมรอยเม็ดอาร์ตอยู่เนี่ยไม่มีนะครับคานไม่ขยับเห็นไหมน็อตไม่มีการขยับทั้งทั้งตัว นะ อ่า ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้เช่นเดียวกัน นะ เหมือนกันเลยเห็นไหม อะไรที่มันกลมก็ยังอยู่กลมอยู่ปกตินะครับผมเนี่ย นะ เนี่ยดูฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับเลยสักชิ้นนะเดี๋ยวเรามาดูว่าคือเขามีอะไรบ้างนะครับ ต้องขอว่าถูกก่อน เนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นเลยเห็นไหม สีก็ยังมีนะครับเนี่ยที่แต่ตรงเนี้ย ผมตั้มเอาให้ดูก่อนแล้วอย่าถึงเวลาจริงๆอ่ะตั้มต้องเก็บสีให้อยู่แล้วครับตรงเนี้ยแต่วันเนี้ยมาเป็นๆให้ดูเป็นๆเลยนะครับ ตามตั้มมานะครับ คันนี้ก็มาพร้อมแม็กสิบหก ยางนี่เขาเปลี่ยนปีปีปีสองพันสิบแปดแล้วนะครับดอกยางก็ยังได้อยู่นะครับมามีไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง นะเดี๋ยวเรามาดูมั่ง ดูด้านในนะครับผมนะครับ อ่าเห็นไหม ซับด้านในปกตินะครับผมมาเดี๋ยวดูตรงนี้ ก่อนอื่นก็ดูขอบประตูก่อน เห็นไหมก็ยังเป็นยางนุ่มๆแบบนี้ปกติเอามือถ้ามีเล็บก็จิกๆลงไปหน่อย นะ ได้จนถึงข้างล่างเลยนะครับมา เม็ดอาร์ตนี่เราก็ดูเห็นไหมนี่สวยๆแบบนี้เลยนะสีเดิมๆเลยนะครับอันนี้คือเดิมๆเลย นะครับ ที่สำคัญลืมไม่ได้เลยคือแผ่นเพจเห็นไหม มันเป็นโมเดลขึ้นมาของปีรถนะครับตามด้านในนะดูนะ ยังไม่ทำอะไรเลยเหมือนกันเนาะไม่มีขยับเหมือนกัน มา มาด้านหลัง อ่าเหมือนกันครับอ่าเหมือนกัน จิกไปเบาๆเหมือนกันนะครับจิกไปเบาๆมาแล้วก็ นะก็ยังมีซีวิกที่เขียนติดอยู่นี้นะครับอ่าข้างในเป็นเบาะเบจสีครีมนะครับ มา นี่เห็นไหม ขึ้นสวยๆแบบนี้เลยนะแม่สีเดิมมันสวยจริงๆนะครับ เห็นไหม มาเดี๋ยวเรามาดูท้าย ท้ายก็ยังเป็นคงความเอกลักษณ์อยู่นะฮะแค่ เอฟ บี ไฟจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วมี Civic เขียน หนึ่งจุดแปด i-VTEC นะครับเดี๋ยว มีเซ็นเซอร์ถอยสองตัวตัวเนี้ย นะเป็นปุ่มที่สามารถเปิดจากท้ายได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปเปิดจากหน้า เห็นไหมกดค้างได้เลยแล้วเปิดเปิด แล้วก็ตามตั้มมาดูนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมอ่านี่สีเดิมเดี๋ยวแอบแอบไปมองตรงนี้หน่อย แอบมองเลย เห็นไหมฮะน็อตไม่มีขยับ อ่ากล้องมองเห็นไหมเนี่ยเวลาเราดูเราเปิดแอบดูตรงนี้เลยก็ได้ครับว่ามีการถอดไหมนะมีการถอดทำฝากระโปรงไหมอ่ามาดูโอ้โหแผ่นยังอยู่เลยฮะแผ่นยางนะฮะด้านหลังนะข้างหลังก็ดูกว้างนะ จริงๆก็อยากจะขึ้นไปนะ อยากขึ้นไปนั่งให้ดูอ่ะมาดูด้านในนะนี่ยางอะไหล่แม่แรงนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับเนี่ยเห็นไหมยังอยู่แบบ เบาะโฟมกล่องโฟมยังอยู่แน่นๆเลยนะไม่มีการขยับนะครับเนี่ยอันนี้ใสๆแบบนี้นะเสียงแบบกังวานมากนะ มาเรามาดูนะครับอ่ะ เนี่ยยังอยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์ต น้ำตาเนี่ยยังอยู่รอยร้าวยังอยู่รอยเชื่อมยังอยู่นะครับมาเดี๋ยวเราไปดู ดูด้านนี้มั่ง เห็นไหมเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วข้างในก็คือ Civic จริงๆคือขับดีมากนะผมจริงๆผมว่าเป็น เวลาผมไปตอนช่วงวัยรุ่นนะผมก็ชอบนะพอขับแล้วสนุก นั่งสบายนะครับผม นะไม่อึดอัด เดี๋ยวเราไปดู มา เช่นเดียวกันนะครับด้านนี้เราก็ดูดึงออกมาเลยครับ นะเวลาดูรถ ถ้าเขาไม่ให้ดึง นะก็บอกให้ให้เขาเป็นคนดึงให้ดูก็ได้นะเขาไม่ให้เราดึง นะครับ มา มาเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดู ที่ผมชอบ Civic อะจริงๆอะสมัยวัยรุ่นอะเพราะอะไรมาเพราะไมล์ก่อนอย่างแรกเลยผมชอบไมล์มัน วิ่งแล้วเวลาเราเหยียบอะเป็นตัวเลขอะมันสนุกมากนะวิ่งปุ๊บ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 นะครับ มา ดูดูก่อน อ่า มา ต้องมองเห็นไหม ก็ปรับระดับนะ อ่าปรับระดับขึ้นลงนะ คันนี้วิ่งอยู่ เจ็ดหมื่นกว่าโลครับผมนะดูไมล์นะครับคันนี้ นะเป็น Civic เอฟ บี นะครับปี สองพันสิบสองจนสองพันสิบสาม รถวิ่งเพียง เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบสอง โลเอง นะครับผมนะแอร์เย็นเนาะ อืมที่สำคัญผมบอกให้ ผ่อนโคตรถูก ผ่อนแบบ ร้องว้าวอ่ะผมบอกให้เดี๋ยวเราจัดแคมเปญให้สวยๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูว่าพลอยขวัญขายเท่าไหร่ จากปกติป้ายแดงขายอยู่ เก้าแสนเก้าพัน บาท ผมบอกงี้หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูว่า พลอยขวัญจัดแคมเปญอะไรให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นะภายในก็เดี๋ยวปกตินะภายในก็ยังมีเข้าเกียร์ออโต้ปกตินะ ตัดแยกอิสระนะอ่าอุณหภูมิ นะครับอ่า ลมแอร์ปกติ นะครับแล้วก็เพลงนะวิทยุซีดีเล่นได้ปกติ เครื่องเสียงเดี๋ยวเรามาดูสักหน่อยมันพอไหม
เปิดชุมชนเอ
นะคุณผู้ฟัง
ต่อจากนี้ไปเชิญติดตามรับฟังรายการ
อ่า โอเค นะก็เสียงใสอยู่นะครับปะเราไปดูกันดีกว่า ครับผมตั้มดูแล้วนะครับ Honda Civic เอฟ บี นะครับ หนึ่งจุดแปด i-VTEC ปี สองพันสิบสองจนสองพันสิบสาม คันนี้รถสวยงามมากนะครับผมนะมีร่องรอยก็คือมีต้องเก็บสีบ้างนะครับนะเดี๋ยวแต่เราเก็บให้อยู่แล้วนะครับที่สำคัญตั้มบอกงี้ป้ายแดงขายอยู่ เก้าแสนเก้าพัน บาทพลอยขวัญขายเพียงนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ผิดครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆจากปกติผ่อนอยู่ แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท เช่นเดิมครับพลอยขวัญช่วยช่วยผ่อนนะครับเพราะหมดแค่เดือนนี้เองนะหมดแค่เดือนนี้เองนะฮะมีเวลาถึงอีกสิบกว่าวันเองนะ ผ่อนเพียง หกพันสามร้อย บาท ถูกไหม โหเราจะบอกว่าว้าวจริงๆผ่อน Civic เอฟ บี คันนี้ หกพันสามร้อย บาทหนึ่งปีเต็มหลังจากนั้นค่อยผ่อน แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท นะครับแล้วก็ยังมีขับฟรี เก้าสิบ วันให้เลือกนะครับให้เลือกไม่ใช่ ได้หมดนะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นะแล้วก็ ใครที่เกิดเดือนนี้นะครับเดือนตุลานะครับแค่มาจองรถโชว์บัตรเลยนะครับว่าตัวเองเกิดเดือนตุลาและเป็นเจ้าของรถที่จะออกรถนะครับรับทองคำไปอีกห้าสิบสตางค์นะครับผม ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้นะครับเรามีบริการ ไฟแนนซ์เคลื่อนที่ให้นะครับพร้อมเซลล์ไปดูแลให้นะครับและลูกค้าที่พกบัตรวีซ่ามาสเตอร์อยู่นะครับ ผมบอกงี้ ใช้เพียงแค่สิบสองรอบบินคุณใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวมาออกรถ นะเดินมาแล้วเลือกได้เลยครับว่าตัวเองชอบคันไหนและนั่งรอเลยครับ อนุมัติขับรถกลับบ้านภายในสองชั่วโมงนะครับผมเอาละครับวันนี้ ช่องทางการติดต่อของรถบ้านพลอยขวัญนะครับก็คือศูนย์ เก้า เก้านะครับ สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 หรือ Facebook ไลน์ ต่างๆนะครับที่ติดต่อเข้ามาจะมีทีมงานมีแอดมินคอยตอบนะครับหรือถ้าติดต่อแล้วไม่มีใครตอบกลับมานะครับให้พิมพ์มาหาตั้มนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ อันนี้เบอร์โทรนะครับแล้วก็ TikTok ตั้มพลอยขวัญ YouTube ตั้มพลอยขวัญพิมพ์มาถามได้เลยครับมีทุกคำตอบให้แน่นอนและไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นด้วยและมีข้อเสนอแนะนำให้นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจทั้งรถบ้านพลอยขวัญและช่องตั้มพลอยขวัญด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปที่ตั้มจะนำรถอะไรมาเสนอวันนี้ตั้มไปก่อนครับผมขอบคุณครับ
อาร์ บี พี เค รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันรถยนต์คุณภาพดีๆทุกคันการันตีต้อง อาร์ บี พี เค รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันโปรโมชั่นดีๆเรื่องรถทุกอย่างเรามีที่ อาร์ บี พี เค รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันรถยนต์คุณภาพดีๆทุกคันการันตีต้อง อาร์ บี พี.